วันนี้มาในป่าค่ะพี่น้องจ๋า เอาอาหารมาให้แมวค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า นี่ โอ้นะดูนะ น่ารักแกโอ้โอ้โอ้ เอาอาหารมาให้เขาวันนี้ดูสิ เอ้ยนะนะ นั่นเห็นไหมน่ารักไหมนะ
Det er det, hun går sådan og snakker om, hvad Lisa?
ดู
Ja.
โอ้หิวสิลูกหิว
Værsgo.
จ้ะ วันนี้เอาอาหารมาให้เขาค่ะ นะกินกันอย่างอร่อยเลย นะ ฮะ อร่อยเลยไหมลูก อร่อยเลยไหมคะ โอ้ยตายแล้วหนูหิว บัลแกนมาแฮนเพน
Det er harpiks, han får på pelsen. Du ved,
อ๋อ
han kravler ind i den der hule der. Så er der harpiks. Det er det her, du mener, ikke?
Jo.
Ja. Jeg har klippet meget af det af. Du ved godt, hvad det er, ikke?
Det er hårdt, det.
Harpiks. Ja.
Ja.
Det sætter sig i hans pels. Desværre.
เนี่ย ดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ กินกันอย่างอร่อยเลยค่ะ สีดำนั่นเขาเป็นผู้หญิงนะคะ พี่น้องดูสิเขาสวยน่าดูอ้วนจะม่ำ
Hvad med at filme hulen?
เนี่ย เนี่ย โอ้ เนี่ย
Nej,
กินกันอย่างน่าอร่อยเลย ฝั่งเขาเคี้ยว
Ja, jeg hører det.
งืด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 
Ja, han er dårlige tænder,
อย่างอร่อยเลยค่ะ พี่น้องจ๋าดูค่ะ เนี่ย
Det er også derfor, jeg bløder det op med vand, hans mad.
Ja, det kan jeg godt forstå.
Ja, fordi han har svært ved at tygge det.
ไปต่อแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ